สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง The Judge from Hell ผู้พิพากษาจากนรก ในตอนที่ 11 โชคดีที่เกโมลีโผล่มาในวินาทีสุดท้าย และได้ช่วยผลักสายสืบจางออกได้ทัน ก่อนนางเอกจะใช้เกล็ดปีศาจของเธอ แทงเข้าไปกลางอกของสายสืบจาง เพื่อสังหารไพมอนที่อยู่ในร่างนั้น หลังจากทุกอย่างจบลง นางเอกก็ได้แยกตัวออกมาคุยกับเกโมรี นางเอกได้ตบหน้าเกโมรีซ้ำแล้วซ้ำอีก ในทันทีที่เกโมรีนั้นอ้าปากพูด เกโมรีได้กล่าวขอโทษที่เธอนั้นหลอกนางเอก แต่ที่เธอทำไปทั้งหมดก็เพื่อตัวนางเอกเอง พร้อมเปิดเผยว่าจริงๆแล้วตนนั้นคือเวนาโต ซึ่งนางเอกก็เข้าใจทุกอย่าง ทั้งเรื่องตัวตนและเรื่องหน้าที่ของเวนาโต นางเอกรู้สึกขอบคุณมาก ที่เวนาโตพยายามปกป้องปีศาจทรยศอย่างเธอ แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ให้อภัยเวนาโตที่คิดทำร้ายพระเอกไม่ได้อยู่ดี ดังนั้นเธอจึงไม่ต้องการเห็นหน้าเวนาโตอีก และย้ำว่าห้ามแตะต้องพระเอกอีกเด็ดขาด เวนาโตจึงได้เตือนนางเอกก่อนจากไป ว่าสุดท้ายแล้ว นางเอกก็จะต้องตายเพราะพระเอก จากนั้นทีมเก็บกวาดก็เข้ามาทำความสะอาด ลบร่องรอยสายสืบจางออกจากตัวนางเอก และได้รายงานว่าพวกเขาจะทำการประทับตาโลงศพและปิดผนึกให้ ดังนั้นไพมอนจะไม่มีวันกลับมายังโลกมนุษย์ได้อีก เว้นแต่ท่านบาเอลจะเป็นคนปล่อย ซึ่งนั่นก็ทำให้นางเอกอดสงสัยไม่ได้ ว่าทำไมทีมเก็บกวาดถึงยอมช่วยเธอ ทั้งๆที่พวกเขาอาจจะต้องเดือดร้อนไปด้วย ทีมเก็บกวาดก็เลยบอกว่า พวกเขานั้นพอจะเข้าใจว่านางเอกทำไปด้วยความรู้สึกแบบไหน และการที่ปีศาจจอมเย็นชาอย่างนางเอก เอ่ยปากกล่าวขอบคุณพวกเขาก่อนจากไป มันก็ยิ่งทำให้พวกเขามั่นใจ ว่านางเอกคงกลายเป็นมนุษย์เต็มตัวไปแล้วจริงๆ ต่อมานางเอกก็ได้เดินทางมายังวงเวทดาวห้าแฉก และทันทีที่เธอมาถึง ท่านบาเอลก็ปรากฏตัวขึ้น ท่านบาเอลไม่พอใจมากที่นางเอกทำผิดกฎปีศาจไปตกหลุมรักมนุษย์ จนถึงขั้นกล้าสังหารไพมอน ทว่านางเอกก็ไม่มีอะไรจะแก้ตัว และได้บอกให้ท่านบาเอลสังหารเธอได้เลย แต่เมื่อท่านบาเอลบอกว่าจะให้พระเอกตายไปพร้อมกับเธอด้วย เธอก็พร้อมที่จะต่อต้านท่านบาเอล เพื่อปกป้องพระเอก เธอได้นำกริชออกมา และคิดที่จะเข้าไปโจมตีท่านบาเอล แต่ยังไม่ทันได้เริ่ม เธอก็โดนท่านบาเอลจัดการซะก่อน แถมโดนยึดพลังปีศาจไปจนหมด ทำให้ตอนนี้เธอกลายเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ด้านพระเอกก็ถูกนำตัวมาสอบสวนเรื่องสายสืบจาง ทว่าเขานั้นก็ได้โกหกจนถูกปล่อยตัว เมื่อกลับมาถึงบ้าน พระเอกนางเอกก็ได้มานั่งคุยกันต่อ นางเอกบอกว่าเธอสงสัยว่าซอนโฮคือฆาตกรเจกับซาตาน ดังนั้นเธอจึงจะลองไปสืบดู วันรุ่งขึ้นนางเอกก็เลยไปที่บ้านสสจองในชุดฮันบกแบบจัดเต็มพร้อมด้วยของฝากมากมายในมือ เธอได้โกหกไปว่าเธออยากลงเล่นการเมืองเพราะเธอคิดว่าเธอมีคุณสมบัติเต็มเปี่ยมทั้งโกหกเก่งหน้าด้านเห็นแก่ตัวชอบเสแสร้งแถมยังหน้าเงินอีกต่างหาก เธอจึงต้องการแต่งงานกับลูกชายของสสจอง ทว่าลูกชายที่ว่ากลับไม่ได้หมายถึงแท็กอูหากแต่เป็นซอนโฮลูกชายคนเล็กจอมเหลวแหลกของสสจอง ทำเอาสสจองถึงกับหยุดหัวเราะแทบไม่ได้และได้บอกให้ทั้งคู่ลองไปคบหากันดูก่อนแต่งงานแล้วกัน ก่อนนางเอกจะขอตัวไปเข้าห้องน้ำและบังเอิญเห็นเข้ากับซอนโฮที่เดินออกมาจากทางเข้าห้องลับใต้ดินพอดีทำให้นางเอกเห็นเข้ากับวิธีเข้าห้องนั้น คืนนั้นแท็กอูก็ได้เข้ามาเผชิญหน้ากับพ่อเพื่อพูดคุยเรื่องนางเอก เขารู้สึกไม่พอใจที่พ่อปล่อยให้นางเอกเข้ามาวุ่นวายในบ้านหลังนี้อีก ทว่าสสจองกลับคิดว่านางเอกยังมีประโยชน์กับพวกเขาอยู่เป็นเหตุให้เกิดความขัดแย้งระหว่างพ่อลูกอย่างเห็นได้ชัด ทางสายสืบปาก็ได้เอ่ยปากชวนพระเอกไปกินข้าวด้วยกันสายสืบปาได้บอกกับพระเอกว่าเขานั้นสงสัยว่าครอบครัวของสสจองจะอยู่เบื้องหลังคดีที่คังพินนาถูกแทง พระเอกก็เลยถามขึ้นมาด้วยความสงสัยว่าในเมื่อสายสืบปาร์คสงสัยนางเอกขนาดนั้นแล้วทำไมเขาถึงยังช่วยสืบเรื่องที่เธอถูกแทงอีก สายสืบปาร์คอ้างว่าเขานั้นต้องคลี่คลายคดีในฐานะตำรวจและสืบดูว่าจริงๆแล้วนางเอกเป็นคนแบบไหนกันแน่เพราะอย่างน้อยเธอก็เป็นเหยื่อในคดีถูกแทง อีกอย่างหากหัวหน้าของพวกเขายังอยู่เธอก็คงทำแบบนี้เช่นกัน ก่อนสายสืบปาร์คจะกล่าวขอโทษที่เขานั้นชกหน้าพระเอกเมื่อวันก่อนและขอโทษที่เขาปกป้องหัวหน้าเอาไว้ไม่ได้ พระเอกจึงบอกว่านั่นไม่ใช่ความผิดของสายสืบปาร์คเลยจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ร้องไห้ระบายความรู้สึกของตัวเองออกมาจนสามารถกลับมาคุยเล่นกันได้เหมือนเดิมแล้ว วันรุ่งขึ้นพระเอกก็ได้เดินทางไปพบจิตแพทย์ของนางเอกที่เป็นคนให้คำปรึกษากับนางเอกตั้งแต่ที่เธอนั้นฟื้นขึ้นมาหลังจากถูกแทง ซึ่งถึงแม้ว่าจิตแพทย์จะไม่สามารถบอกประวัติการรักษากับพระเอกได้แต่เธอก็ได้บอกกับพระเอกว่าในตอนที่นางเอกพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลเธอเห็นชายน่าสงสัยมาด้อมๆมองๆอยู่หน้าห้องผู้ป่วยของนางเอกด้วย พระเอกจึงได้นำรูปคนที่เขาสงสัยขึ้นมาให้ดูปรากฏว่าคนที่จิตแพทย์เห็นก็คือซอนโฮนั่นเอง พระเอกจึงได้นำเรื่องนี้ไปบอกกับนางเอก ซึ่งพระเอกคิดว่าซอนโฮก็คือคนที่สังหารคังพินนาดังนั้นเขาต้องเป็นเจแน่ๆทว่านางเอกก็ยังคิดว่าหลักฐานมันยังไม่เพียงพอเพราะหากซอนโฮคือเจจริงๆทำไมคังพินนาถึงไม่โดนตัดอวัยวะไปเลย พระเอกก็เลยพูดขึ้นมาแบบน้อยๆเพื่อตรวจสอบเรื่องนี้คุณก็เลยจะแต่งงานกับซอนโฮงั้นเหรอครับผมไม่ชอบเลย นางเอกจึงอธิบายว่าเธอก็แค่ใช้มันเป็นข้ออ้างในการเข้าใกล้ซอนโฮก็เท่านั้น ก่อนนางเอกจะนั่งจ้องหน้าถามพระเอกว่าหึงเหรอ ทำให้พระเอกเขินจนทำตัวไม่ถูกแต่ก็ได้ยอมรับไปตามตรงว่าทั้งหึงและก็เป็นห่วงเลย วันรุ่งขึ้น นางเอกก็เลยพาพระเอกไปเดท ถ่ายรูปสติกเกอร์ ทานอาหาร เดินเที่ยวเล่น และใช้เวลาทำสิ่งต่างๆร่วมกันอย่างมีความสุข ต่อมาระหว่างทางเดินกลับวิลล่า นางเอกก็บังเอิญเจอเข้ากับป้าเจ้าของวิลล่าที่กำลังเดินตากฝนกลับบ้านพอดี ทว่าจู่ๆป้ากลับเป็นลมล้มลงไป นางเอกจึงได้ช่วยพาเธอเข้าไปด้านใน และได้นำทิชชู่เปียกไปวางไว้บนหน้าผากเพื่อลดไข้ให้กับเธอ ไม่นาน ป้าเจ้าของวิลล่าก็ฟื้นขึ้นมา และบอกกับนางเอกว่าเธอเคยเห็นฆาตกรที่ฆ่าลูกของเธอแล้ว ในวันนั้นมันก็ฝนตกเหมือนกับวันนี้ เธอก็เลยกลัวว่าลูกของเธอจะเปียกฝน เธอจึงตั้งใจจะเอาร่มไปกางให้ลูก ทำให้เธอได้เห็นเข้ากับชายคนหนึ่ง ที่ถือดอกไม้สีขาว ยืนอยู่ตรงจุดที่ลูกชายของเธอถูกฆาตกรรม เธอจึงได้พยายามเข้าไปจับชายคนนั้นไว้ แต่สุดท้ายชายคนนั้นก็หนีไปได้ ตั้งแต่นั้นมา เธอจึงได้อธิษฐานขอเพียงเรื่องเดียว คือขอให้เธอได้พบกับหมอนั่นอีกครั้ง เธอแค่อยากถามว่ามันฆ่าลูกชายของเธอทำไม แต่พระเจ้าก็ไม่ยอมตอบรับคำขอของเธอเลย ก่อนเธอจะคุกเข่าร้องไห้ขอร้องนางเอกว่าให้ช่วยตามหาตัวหมอนั่นให้เจอที เธอเป็นผู้พิพากษานี่ เธอทำได้อยู่แล้วใช่ไหม ไม่กี่วันต่อมา เมื่อนางเอกรู้ว่าสสจองกับแท็กอู เดินทางออกไปที่สนามกอล์ฟ เธอก็เลยตัดสินใจไปที่บ้านของพวกเขา เพื่อลงไปตรวจสอบห้องลับใต้ดิน ทำให้เธอพบเข้ากับห้องของแม่ซอนโฮที่นั่น ก่อนเธอจะเดินไปเจอเข้ากับรูปที่ติดอยู่บนผนัง แต่เมื่อเธอใช้มือแตะไปที่รูปนั้น รูปมันกลับขยายใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นประตู และหลังประตูนั้น มันก็มีขวานที่เจใช้เป็นอาวุธ ในการสังหารครอบครัวพระเอกวางอยู่ แถมที่นั่นยังเต็มไปด้วยอวัยวะของมนุษย์มากมาย ที่ถูกแช่อยู่ในน้ำแข็ง แต่หลังจากนางเอกออกมาจากห้องนั้นได้ไม่นาน ซอนโฮก็ดันโผล่มา และพยายามจะใช้ไม้เบสบอลตีเธอ เป็นเหตุให้เกิดการต่อสู้ขึ้น ทว่านางเอกก็ไม่สามารถสู้ได้ และถูกซอนโฮตีหัวสลบไปในที่สุด ทางพระเอก หลังจากที่เขารู้ข่าวจากผู้ช่วยนางเอก ว่านางเอกไปที่บ้านสสจองเพียงลำพัง เขาก็รีบมุ่งหน้าไปที่นั่นทันที ก่อนจะเจอเข้ากับเวนาโตที่พุ่งออกมาขวางรถเขาไว้ เพราะเธอก็รู้ข่าวจากผู้ช่วยนางเอกเช่นกัน ว่านางเอกกำลังตกอยู่ในอันตราย เธอก็เลยไปขโมยแปลนบ้านของสสจองมาให้พระเอก และบอกวิธีการเข้าห้องลับใต้ดิน พร้อมขอร้องให้พระเอกช่วยนางเอกให้ได้ เนื่องจากตอนนี้นางเอกสูญเสียพลังไปหมดแล้ว พระเอกก็เลยชวนเธอเข้าไปด้วยกันเลย ทว่าเธอก็ไม่กล้าเข้าไปด้วย เพราะตอนนี้นางเอกเกลียดเธอแล้ว ขณะเดียวกัน นางเอกก็ได้ฟื้นขึ้นมาภายในห้องของแม่ซอนโฮ เธอจึงได้พูดถึงประตูรูปวาด และถามซอนโฮอีกครั้ง ว่าเขาคือซาตานใช่ไหม ทว่าซอนโฮก็ดูงงๆไม่รู้เรื่องอะไร เธอก็เลยถามต่อว่าเมื่อธันวาปีก่อน เขาพยายามจะฆ่าคังพินนาทำไม ซอนโฮจึงเปิดเผยว่า เขาก็แค่ทำตามคำสั่งของพี่ชาย เพราะคังพินนาดันเข้ามาในห้องนี้ และเห็นเข้ากับคลิปที่แท็กอูทรมานแม่ของซอนโฮ ซึ่งดูเหมือนว่าซอนโฮจะกลัวแท็กอูมาก เขาก็เลยยอมทำตามคำสั่งของแท็กอูทุกอย่าง นางเอกจึงได้พูดจี้ใจดำซอนโฮขึ้นมา ดูท่าก่อนตาย แม่นายคงทรมานมาก และตายอยู่ในห้องนี้สินะ บอกฉันมาสิว่าใครเป็นคนฆ่าเธอ เดี๋ยวฉันช่วยส่งมันลงนรกให้ ทว่าซอนโฮก็ไม่หลงกล และได้พยายามจะสังหารนางเอกเพื่อปิดปาก นางเอกก็เลยบอกว่าซอนโฮน่าสมเพชมาก ที่คอยเกาะคนที่ฆ่าแม่ของตัวเอง เป็นเหตุให้ซอนโฮยิ่งหัวร้อนมากขึ้นไปอีก ทันใดนั้นพระเอกก็ปรากฏตัวขึ้น และได้ช่วยนางเอกจากซอนโฮไว้ได้ทัน แต่ในขณะที่พระเอกแก้มัดให้นางเอกอยู่นั้น ซอนโฮก็ได้ใช้โอกาสนี้รีบหนีไป พร้อมกับกล่องอาวุธของเจ ก่อนนางเอกจะบอกกับพระเอกว่าซอนโฮไม่ใช่เจ และเขาก็ไม่ใช่ซาตานด้วย แต่จะต้องเป็นจองแท็กอู หรือไม่ก็สอสอจองคนใดคนหนึ่งแน่ๆ พอนางเอกพูดจบ พระเอกก็ได้เข้าสวมกอดนางเอกด้วยความเป็นห่วง คุณเกือบจะเป็นอะไรไปแล้วรู้ตัวไหมครับ อย่าไปไหนคนเดียวอีกนะ ต่อมา พอแท็กอูกับสอสอจองกลับมาถึงบ้าน พวกเขาก็ได้พบเข้ากับนางเอกที่นั่งอยู่บนรถพยาบาล และรถตำรวจมากมายที่จอดเต็มหน้าบ้านไปหมด เนื่องจากนางเอกแจ้งความว่าซอนโฮลักพาตัวเธอ วันรุ่งขึ้น เวนาโต้ก็ได้มาเยี่ยมนางเอกที่โรงพยาบาล พร้อมกับใบหน้าใจจ่อยที่ยังคงรู้สึกผิด นางเอกจึงได้เรียกเวนาโต้เข้ามาใกล้ๆ เพื่อกล่าวขอบคุณ และอนุญาตให้เวนาโต้ชกหน้าเธอหนึ่งที เพื่อเอาคืนที่โดนเธอตบหน้าวันก่อน ซึ่งเวนาโต้ก็ไม่ขัดศรัทธาซะด้วย ชกนางเอกไปเต็มๆหนึ่งป้าบใหญ่ๆ สุดท้ายปีศาจทั้งสองตนก็คืนดีกัน หลังจากนางเอกออกจากโรงพยาบาล เธอก็ได้กลับไปที่วงเวทดาวห้าแฉกอีกครั้ง และได้ทำการอัญเชิญท่านบาเอลออกมา เธอได้บอกกับท่านบาเอลว่าเธอเจอตัวซาตานแล้ว ดังนั้นเธอจึงต้องการพลังของเธอคืน เพื่อใช้ในการต่อกรกับซาตาน ท่านบาเอลก็เลยเตือนนางเอกว่าตอนนี้เธอคือผู้สืบทอดคนเดียวของเขาแล้ว อย่าทำให้เขาผิดหวังอีก ก่อนท่านบาเอลจะทำการคืนพลังปีศาจให้กับนางเอก ไม่กี่วันต่อมา นางเอก ผู้ช่วย พร้อมด้วยเบนาโต ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าซอนโฮ ที่ซ่อนตัวอยู่ในโมเตลเล็กๆแห่งหนึ่ง ก่อนภาพจะตัดไปยังที่โล่งเปลี่ยวๆ นางเอกได้สั่งให้ทีมเก็บกวาดเทน้ำมันใส่รถคันหนึ่ง ไปพร้อมกับร่างใครบางคนที่อยู่ในรถคันนั้น จากนั้นเธอก็ทำการจุดไฟเผา จนทำให้รถระเบิดตุ้มตามขึ้นมา และตอนที่ 11 ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ